และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สอง
พระพิฆเนศปางนอนก็เปรียบเสมือนเสือนอนกิน
โอ
อ่า
ทำธุรกิจ้การค้าใดๆก็ตามก็ถือว่าประสบความสำเร็จสมัยก่อนก่อนที่มาเนี่ย
ค่ะ
จะมีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่องค์เดียวแต่พอมาวันนี้อึ้งอึ้งด้วยแรงศรัทธาของคน
องค์เดียว
โอ้โหใช่
คุณขาพระพรหมองค์ใหญ่มา
ใช่
ก
แล้วก็ทุกที่คือเข้ามานี่คือเอา
มีทั้งตลาดร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
ไหว้ตลอดได้ตลอดทางเลยนะแล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นปางพระพิฆเนศไหมเนี่ยมีทั้งหมดรอบๆตรงนี้นะทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองปางรวมถึงหนูของท่านเนี่ยนะคะเป็นบริวารของท่านก็อยู่เต็มไป
ใช่
ถูกต้อง
หมดเลยว่าที่นี่แบบ
พูดปุ๊บ พระพายมาเลย
นี่ไง
เออ
คือทุกที่สังเกตดูว่าจะมีพระพายมาบอกเราว่าสิ่งที่คุณมาเนี่ยถูกแล้วสำเร็จแล้ว
พระพายมาอีกแล้ว ทำถูกแล้ว ถูก
ไหนๆเรามาแล้วเดี๋ยวเราไปกราบสักการะองค์พระ
ไหว้เลย ค่ะ
ได้
พิฆเนศกันนะคะ
ไปค่ะ
ได้เลยความสำเร็จ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เดินทาง
เดินทาง
เพื่อมาขอบารมี
เพื่อมาขอบารมี
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
ให้ครบทั้งสามพระองค์
ให้ครบทั้งสามพระองค์
สามปาง
สามปาง
เพื่อขอความสำเร็จ
เพื่อขอความสำเร็จ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ ซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้